รถเข็นเนาะ <laughs> ไปครับไปค่ะหมอโอ้ยเจ็บท้องหมอคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ และวันนี้เนี่ยเราก็อยู่ในเกม Roblox อีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Maple Hospital นะคะ map นี้เนี่ยก็จะเป็นแนว roleplay แกล้งๆนะ ด้วยความที่เราเนี่ยเป็นผู้เล่น roleplay มาก่อนนะคะ ก็เลยจะมาลองแกล้งๆรับบทเป็นคนป่วยดูนะคะทุกคน และตอนนี้เนี่ยเราก็เป็นประชากรอยู่ในเมืองแล้วนะ ซึ่งเราก็จะป่วยเป็นโรคเออท้องแล้วกัน ผมท้อง ผมท้องอ่ะ เราจะรับบทเป็นกระเทยสาวที่ท้องได้ เป็นกระเทยแต่ท้องอ่ะ มีหมอไหมเนี่ย ต้องโอยก่อนใช่ไหม โอ้โอ้โอ้เจ็บท้อง โอ้จะคลอดแล้วโอ้โอ้คุณหมอคะ หมอ หมอ หมอปะวะเนี่ย หมอ <laughs> หมอพรทิพย์หมอคะ อุ้ยตอดตอดคุณหมอคะ เจ็บค่ะอ๋อ โอ้โห มีด้วยใช่ไหม โอ้ยเจ็บท้องค่ะ จะคลอดแล้ว โอ้ยตอดแตกแล้วค่ะหมอ คุณหมอพรทิพย์คะ เชิญทางนี้เลยค่ะ ได้ค่ะคุณหมอ นี่เหรอคะ ไงอะ รถเข็นเนาะ <laughs> ไปครับไปค่ะหมอ โอ้ยเจ็บท้อง หมอคะ หมอ จะถึงแล้วหมอ โอ้ยห้องนี้หรือเปล่า โอ้ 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 โอ้คุณหมอคะ ห้องไหนคะ โอ้ยโอ้ยจะคลอดแล้วค่ะ โอ้โอ้ย <laughs> สับบทกันเหรอ นอนก่อนค่ะ ได้ค่ะ นอน <laughs> แป๊บนะแป๊บแป๊บหมอแป๊บนะหมอ บนบนเตียง โอเค หมอ นอนบนนอนบนไฟ หมอ โอโอเคแบบนี้โอเค หมอ โอ้ย โอ้ย หมอคะเจ็บมากไม่ไหวแล้ว ขออนุญาตตรวจนะคะโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยหมอก็มีสองมือเหมือนกันโอ้ยโอ้ยพยาบาลมาว่ะโอ้ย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 เจ็บอ่ะโอ้ยผู้ช่วยจับให้ผู้ป่วยหน่อยนิดหน่อยค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจับสิจับหน่อยโอ้ย จับกี่โมงจะจับกี่โมงดิฉันจะ ไม่เป็นไรใช่ไหมคะเป็นค่ะ โอเคค่ะหมอมดกัดค่ะ โอ้มดกัดเหรอ มดตัวใหญ่นะคะอุ้ยดูดิมีมีดด้วยมีทุกอย่างรอเลยอะหมอคะดิฉันจะเป็นลม โอ้ จะเป็นลมค่ะเห็นมีด ไม่ได้มันเสียว โอเคงั้นเดี๋ยวหมอเปลี่ยนอุปกรณ์ให้นะคะ จะดีนะคะ นะคะหมอ โอ้โห โอ้โห อีดอกคอนจะทุบท้องเหรอคะ ทางให้ลูกออกโอ้ยหลอดก็เปิดใหญ่เกินไม่ใช่พี่พาตะลอหมอ นั่นสิคะถึงตายเลยนะคะโอ้ยดอยอะหมอจริงปะเนี่ยอีดอกหมอกระเป๋าปะเนี่ยโอ้ยไม่ไหวแล้วเจ็บโอ้ยเจ็บท้องหมอจะทำอะไรก็รีบทำเลยค่ะ <laughs> หมอมาหลอกกูทำไม โอ้ หมอคะวิธีผ่าแบบใหม่ เหรอคะ โอ้ยแค่ชอบ พยาบาลคะพยาบาลคะ ช่วยพวกเราด้วยค่ะ โอ้ โอ้เจ็บโอ้ย พี่พี่เขาพี่เขาทำไมโอ้ เอออ๋อ อ๋อ คุณหมอคะ ทำไมสีผิวไม่เหมือนที่ฉันน้องออกมาอย่างปลอดภัยปลอดภัยในสีผิวไม่เหมือนกูเลยค่ะ เอาหมอค่ะ ไม่ขึ้นนะ อย่าบอกนะว่าเธอคือเมียเราโอ้ที่รักนี่ลูกเราเหรอ เหรอครับ <laughs> ผมจะตั้งชื่อลูกว่าน้องฝีก้นใช่แล้วแหละนี่คือลูกของเราคุณดูสิครับโอ้ที่รักผมมีความสุขจังเลยผมคลอดลูกที่น่ารักออกมา เราต้องเป็นครอบครัวที่ อบอุ่นแน่เลย เราลองไปถามพยาบาลดีไหมจ๊ะว่าเราควรทำยังไงคุณพยาบาลคะกูต้องขับหรือคะวะเนี่ยคุณพยาบาลคะโอ้ยอยู่ข้างหลังคือว่าพวกผมเพิ่งสร้างครอบครัวกันมีข้อแนะนำอะไรไหมครับลูกผมต้องกินอะไรหรอครับกินกล้วยได้เลยไหม กินนมไหม <laughs> อ๋อขอบคุณมากเลยครับ
Two thousand years later.
ลูกลูกแม่ ลูกแม่มานี่มาโอเอนะลูก <laughs> ลูกเราโตแล้วลูกเราโตแล้วไม่เอาบอยลูกใครบอกว่าลูกเราโตแล้วเอ มาเล่นนี่มาลูกมาเล่นนี่มาอ๋อ อ๋อนี่มามานี่มาโอเคกินนมพ่อไหมลูกมานี่มา อ้าวลูกกูไปไหนล่ะ ว้าว กูแดกลงไปแล้ว อ๋อคุณคะฉันท้องอ๋ออ๋อจะคลอดแล้วอ๋อ อ๋อ อ๋อคุณคะรีบไปแล้วรีบมาเร็วคุณมาเร็วอ๋อคุณหมอคะฉันท้องอีกคนนึงค่ะ โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บผมจะเบ่งลูกแล้วนะครับ เออเออเออ เออ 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 เออโอ้ยออกมาสิลูก ออกมา ลูกมาแล้ว โอ้ยโอ้ยปล่อยหัวกูไปได้แล้ว ช่วยด้วย อ๋อลูกตายอีก ไม่ ไม่นะลูกลูกลูกตาย ลูกตาย เศร้าอ่ะเรื่องมันน่าเศร้าอ่ะ เอาเอาลูกลูกพ่อกลับบ้านกันเถอะ เรากลับบ้านกันเถอะขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลยที่รัก แหมแน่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  และเรื่องราวของการคลอดลูกก็จบเพียงเท่านี้นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่ว่าจะเพศไหนก็ท้องได้ไม่ว่าเราจะโสดขนาดไหนเราก็สามารถมีหมอเป็นเมียและมีผัวได้ในเวลาเดียวกันอะไร ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยและเราก็ตายกันทั้งคู่เหลือแต่ลูกน้อยเพียงลำพัง ที่เป็นเด็กกำพร้าแต่เกิด ลูก ลูกต้องไปมีชีวิตนะลูก ทิ้งพ่อกับแม่ไว้ที่นะลูกนะพ่อกับแม่ขับรถชนเสาตายบ๊ายบายลูกแม่บ๊ายบาย